สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอนำทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผมนะ ไปดูกันต่อเลยนะครับในช่วงเย็นนะครับ เมื่อกี้ดำมาแล้วนะครับ แม่เลี้ยงของเด็กๆนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ เดินมาทักทายแอดอดิศรแล้วก็เดินไปหาเด็กๆอยู่นู่นนะครับ เขาเดินมาจากนี่นะครับ เขามาจากนี่นะครับ แอดก็ไม่แน่ใจว่าเขา อ่ามาจากบ้านหลังไหนนะครับนะ ตัวแต่ว่าเขาเดินมาทักทายผมอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุมโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ นะ อ้าว ทำอะไรกันนะทำอะไรกัน <laughs> กัดหูกันเหรอ โอ้โห ใครกัดใคร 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 อืม แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว ดูแลเด็กๆนะฮะ อืม ดู นี่ ดูเขาหยอกกัน ดูเขาหยอกเด็กๆนะ เด็กๆ เด็กๆชอบหยอกนะครับ เหมือนเป็นแม่นะครับ เหมือนเป็นแม่ เหมือนเป็นแม่นมนะฮะ แม่นมเด็กๆ อ่า เด็กๆก็ไม่เหงา ตอนแรกเขาหยอกกันเองนะ แต่พอ อ่า แม่เลี้ยงเขามานะครับ ก็นี่แหละครับนะ นี่มาเล่นกับเด็กๆ นี่ ก็ ตรงนี้ต่อไปก็จะเขียวชะอุ่มนะครับ เขียวขจีสิเนาะ ชะอุ่มไม่ใช่ละ <laughs> ดูพี่หนูนาทำอะไรนะครับ เอาตรงนี้ยังไม่ได้ลดเหรอพี่ อ๋อ นึกว่าลดแล้ว
ยังจ้ะ
นี่นะครับ เก็บตกนะครับพี่หนูนาเก็บตก ตรงนี้สองต้นนี้นะครับ
เมื่อกี้เดินหลงเข้าไปเหยียบ
อืม
เป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวช่างเขามาปาดให้ได้ อันนี้มันต้นมะม่วงใช่ไหมพี่
ไหน
ทำไมใบแดดมันแรงเหรอ
แดดมันแรงมันร้อน
ป้า วันก่อนผมรถผมว่ามันยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ
แดดมันรั่วมันร้อน
แดดร้อนมากจนใบแบบ
ทำร่มให้มันอยู่
เออ เออ สงสัยต้องมี อ่า ร่มที่เป็นเขียวๆนะเนาะ ให้เขาติดดีก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลงต้นไม้นะครับ ต้นไม้ยัง ยังไม่ติดดี แล้วก็ ต้องให้น้ำเยอะๆนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้รากนะครับ สามารถที่จะนำน้ำขึ้นมาเลี้ยงต้นไม้ได้นะครับ จนกว่าจะต้นไม้จะเขียวกลับขึ้นมานะครับ แดดแรงมากพี่ๆดูเอา วันก่อนยังไม่เป็นขนาดนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยทองอุไรด้วยนะครับ ทองอุไรก็เป็นเหมือนกันนะครับ พี่ๆดูเอานะครับ แดดแรงขนาดไหนนะ แอด แล้วก็ ตรงด้านหลังนุกนะครับ
ไม่ชอบเลี้ยงหมา
เผื่อพี่หนูนา อ่า ปลูกต้นไม้เพิ่มนะฮะ
แมวน้อง น่ารัก
อืม
สวัสดีคุณรุ่งทิพย์นะคะ
ตอนนี้พี่พี่หนูนาก็ไปรดน้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า น่าจะแสดงว่าน่าจะรดน้ำตั้งแต่ช่วง ช่วงเช้าหรือเปล่านะฮะ ต้นไม้ ที่จริงก็มีร่องรอยการรดแล้วนะครับ แอดเลอะก็เลย อ่า นึกว่าพี่เขาเพิ่งรดไปนะครับ ยังชุ่มๆอยู่นะครับ ก็พี่หนูนาก็รดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ จะได้เขียวๆนะครับ ติดเร็ว ต้องการน้ำนะครับ น้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างนะครับ ก็ลดเพิ่ม มะนาวนะครับ ดอกพุดนะครับ ต้นพุดนะครับ เอาไว้ไหว้พระนะครับ ผมเห็นฝั่งนี้ยังไม่มีสายยางแสดงว่าต้องได้ซื้อมาเพิ่มนะพี่
ได้ค่ะ
เพราะว่า
ช่วงนี้ก็ดึงไปก่อน
อืม ดึงเอาก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวถ้ามันเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวจะมาขอพี่หนูนาเอาไปทำกับข้าวกินนะครับ ชะอมนะครับ
โอ้ตามสบายเลยค่ะ
<laughs> ปลูกเยอะ ปลูกเยอะมาก เจ้ากินไม่หมดหรอกพี่ <laughs> ผมปลูกสองต้นผมก็ยังไม่ได้กินเลยอยู่หลังบ้านนะ ชะอมนะครับ เอาไว้ทอดไข่นะครับ ทอดใส่ไข่ จะมีฝั่งนี้นะครับ ซึ่งไม่มีสายยางนะครับ ก็เลยช่วยพี่หนูนาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ มันต้องได้ถอดสายยางจากมา แต่ว่า ใช้เป็นตัวล็อกไว้แล้ว ถ้าถอดบ่อยๆ มันก็จะหลวมนะครับ ถ้าถอดบ่อยก็จะหลวม พี่หนูนาก็เข้าสู่ วงจร อ่า ปลูกต้นไม้เหมือนบ้านอดิศรนะครับ ปลูกเยอะก็ต้องดูแลเยอะนะครับ ของผมดีหน่อยที่ พ่อดูแลให้นะครับ ตัวที่เป็นสวนหนึ่งไร่นะ พ่อดูแลให้ แต่ว่าตัวที่ผมรดอยู่ทุกวันคือ มันอยู่หน้าบ้านกับหลังบ้านนะ นะ ไม่ถึงตรงนี้นะครับ ไม่ถึง
นี่รู้สึกน่าจะเป็นต้นไผ่นะเนี่ย
มันมีหน่อมันหรือเปล่าพี่
อืมใช่
อาจจะเป็นเม็ดเดิมมันขึ้นเนาะ
อืมใช่ต้นไผ่นะ
อืม
ต้นไผ่หรือ
อ๋อผมรู้แล้วพี่หนูนาขาดอะไร
คะ
อ่า ผัก ผักหอม ผักเขาเรียกอะไรหอมบั่วใช่ไหมเอาไว้ทอดไข่นะพี่ ใช่ไหมมีมีแล้วเหรอพี่ ผักบั่วผักหอมอะไรประมาณ นี่นะครับเป็นช่วงเย็นนะฮะ สามารถทำแปลงผักพี่หนูนาได้อีกตรงนั้นนะครับ <laughs> ถ้าถ้าขยันนะเอาเม็ดผักมาลงทำเป็นสวนได้เลยนะตรงนี้
จริงๆตั้งใจว่าจะทำคันนาเป็นสวนนี่แหละ
เออ ตรงนี้ทำอีกก็ได้พี่
ว่า ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ทำอีกก็ได้เอาเอาเอาเสียมมาขุดแล้วก็เอาเม็ดผักมาโรย
เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อน
<laughs>
ถ้าปลูกตอนนี้นี่ไม่ทันแน่ หลายอย่างเหลือเกิน
ช่วงนี้ช่วงนี้พี่หนูนาจะขยันอยู่นะครับแต่พอสักพักหนึ่งจะเริ่ม เอ่อหลายอย่างมันหลายอย่างอ่ะอันนั้นก็
หลายอย่างเหลือเกิน ใช่ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนแต่ตอนนี้ต้องต้องรดน้ำให้เขาติดก่อน
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดเขาไม่ติดเดี๋ยวเขาตาย ไม่แม่หกลูกจ๋า
โอ้ยระวังพี่ ช่วงลงต้นไม้ใหม่ๆนี่เราจะค่อนข้างเห่อนะครับ
เสียดายอ่ะซื้อมาตั้งเยอะ
ใช่ ผมตอนผมปลูก ปลูกก็อย่างนี้แหละครับต้องดูแลทุกวันนะครับเราจะมีเวลาดูแลดูแล แต่พอช่วงหนึ่งที่ งานเราเยอะๆนะหัวปั่นเลยครับไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปรดน้ำต้นไม้นะครับ แต่ละวันเอ๊ะมัน
ถ้าหน้าฝนมันติดนะมันก็ไม่เป็นไร
ใช่
แต่อันนี้มาปลูกในหน้าหนาวพอดี
มัน มันติดอันนี้พี่ จะไปหลังห้องน้ำใช่ไหม
อืม
เพราะว่าตรงนั้นยังไม่ยังไม่ได้ลดเลย
จ้ะ เราไปฝั่งโน้นกัน
อืม
ค่อยๆลากไป ทีละนิด
อืม ต้องซื้อมาอีกม้วนหนึ่งแล้วก็มาตัด
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะพอคราวนี้ ก็ ตอนแรกนึกว่าพี่หนูนาลดแล้วนะเนี่ย
ยัง
หรือว่า
รดเมื่อเช้า
อ๋อลดเมื่อเช้า
ใช่จ้ะ
อืมอืม
แต่มันก็โอเคอยู่
ถ้าลดเมื่อเช้าเราก็
ค่อยๆลดมันไปเรื่อย
ครับ ก็ช่วงที่ลงต้นไม้ใหม่ๆมันต้องได้ลดแบบนี้แหละครับเช้าเย็น
ๆใช่ค่ะ
แต่ถ้าติดดีแล้วก็จะลดครั้งเดียวเหมือนบ้านผมเนี่ย แต่ก่อน ลงต้นไม้ใหม่นี่เราต้องดูแลเยอะหน่อย ถ้ามีปุ๋ยก็ลงได้เลยนะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็ลงไปพร้อมกับต้นไม้ แรกๆนะครับ ปุ๋ยมูลสัตว์นะฮะ ได้ไหมพี่ ติดอะไรเนาะบาทนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องปล่อยอันนี้
ผม ผมว่า มันเข้าซอกอันนี้
มันเข้าไปในนั้นพอดี
เออ เข้าเหลี่ยมนี้พอดี ปึ๊บ
เหนื่อยก็ต้องลากสายยางนี่แหละ
นะครับนี่แหละผมถึงบอกให้ พี่หนูนาทำต่อท่อไปเลยเพราะว่าผมลากแล้ว มัน มันพันกิ่งไม้ พันแล้วพันอีกอยู่ แล้วก็รองเท้าบูท
อ้าว หัวต่อหลุดอีก
ฮะ
น้ำเข้าแล้ว
เอาหลุดไปไหนอะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยซื้อมาใหม่ถ้า
ซื้อมาหลายอันอยู่
อืม
แต่ว่า น่าจะหลุดอยู่แถวนี้แหละ
หัวตัว เหล็ก น่าจะเกี่ยวท่อเมื่อกี้หรือเปล่า
นี่แหละอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวหา
ที่เดียวแกซื้อมาหลายอันอยู่แต่ไม่รู้แกไว้ไหน
อืม เมื่อกี้มันเกาะหลายอันนะครับ มันไม่รู้ว่ามัน นี่ก็เริ่มมืดแล้ว
อยู่แถวๆนี้แหละ
ตัวนี้สามารถซื้อตามร้านขายของถูกได้นะครับ ผมเคยซื้อมา อยู่ไอตัวบีบหัวสายยางนะครับ
ที่มันหลุดแถวนี้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวหาข้อต่อก่อนนะฮะ
ใช่ไหม